จะซื้อมาให้
ไปเดือน
เดี๋ยวซื้อมาให้
แม่น
โอ้ขอบใจเด้อเด้อเด้อ
ยอง
No ย่อยาว
ทีมึงดูแซ่บไอ้ว่ะ
อืม
รสชาติเออ
ชอบเพิร์
สบายดีเด้อทุกคนสบายดีวันนี้พวกเขาจะย้ายเฮือนเนาะย้ายเฮือนกำลังพากันเก็บย้ายเครื่องไปไปย้ายเฮือนเฮือนย้ายไปอยู่หลังเฮ้ย K nine P what's up?
K P.
K nine P what's up? Yeah, this is mine.
K nine.
Thank you. Yeah, it's mine. Laos. <laughs>
Oh. Where you go? That way?
That way. We move to the new house.
Yes. Yes.
อันนี้เป็นเพื่อนหลังใหม่ของเรา K nine P Channel.
What's up, brother?
Okay, John, it's okay.
Okay.
Okay, thank you.
You're welcome.
Uh, have you had breakfast yet?
No.
Hi, John.
No. Very,
Here, here, here is a
very, very busy. Hi. Do you need help?
No.
You sure?
Okay. Yeah.
Okay.
Hey John, here. Here's a Vietnamese sandwich, like like haji pate in Laos.
Yes.
You should try here.
Which one?
This one.
This one? This one?
Sandwich. Yep. Try, try.
I am. I'm going. I am.
Try, try. แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บหลาย Harmony.
<laughs> แซ่บหลาย
แซ่บหลาย Harmony.
Try, try, try. Have you ever eaten before?
Mm, I don't think so.
It's like a ข้าวจีปาเต้ in Laos. It's Lao Vietnamese sandwich. Here. But in Laos is they put the same in inside.
Uh-huh.
They put uh hmm
แล้วยังบ่ให้อันนั้นให้เขาเอาไฟ
โอ้เขายังบ่เฮ็ดออนไลน์ซิจ้ะ
อ่ะ
เพราะว่าอันนี้จอง แล้วจอง
จองแต่มื้อเดียว
มื้อเดียวคืนเดียวแล้วเราไปเวกัสมื้อ
Mm.
พอ
อันนี้เป็นฮะแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอันนี่ here.
แซ่บหลาย
<laughs> แซ่บหลาย
แซ่บ
แซ่บหลายนะจอนกันอันนี้มันเฮือนหลังไม้พวกเรานะทุกคน นี่ก็เครื่องกบเดี๋ยวเกิดไปก่อนเขาบ่เข้าไปข้างหน้า วีซินอนลุมตี
เอาลงก็ได้มันจังบ่ได้ขน
ไปขนเครื่องเนาะผู้หญิงเนาะยาก เดี๋ยวพวกเดี๋ยวสิไปซอกเนาะสินอนห้องใดกบแกกบก็ยังบ่นั่นเชื่อนะทุกคน อันนี้ แต่ว่าบ้านหลังนี้นี่ ไม่เนาะ หลังเก่านี่มันเป็นพรม นี่เด้อทุกคนห้องพวกเรานอนเนาะ เลือกนอนห้องไหนดิ อันนี้เป็น วันนั่งเล่น เออคักเลย วางนี่ก่อน เครื่องเราเอาไปซอกห้องก่อน ไฟยังบ่มีนะทุกคนโอ้อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่นอก อ๋ออันนี้มองซักเครื่อง อันนี้อ๋อเป็นสองเตียงเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นเตียงเดียว อันนี้มันระเบียงบ่วะห้องน้ำตินี่ ห้องน้ำอยู่ในห้อง บ่แม่น โอ้ มิกกี้เมาส์เนาะห้องน่าจะเป็นห้องลูกลูกสาวผู้หญิง ห้องนี้ อ๋ออันนี้ อันนี้ก็คักอยู่ เบิ่ง โอ้ยห้องนี้แหละคักห้องน้ำอยู่ใน ง่ายดี ห้องน้ำอยู่ใน นี่ มาเปิดแฟลชเนาะทุกคนเนาะ ว้าว ป้าห้องเก็บเครื่องก็กว้างดีฮะ ฮัลโหล ห้องนี้ห้องนี้คักห้องนี้คัก นอนห้องนี้ดีกว่า แต่มัน เป่าผม ห้องน้ำอยู่ใน แต่ว่ามันเสียนั่นตี นอนนำกันสี่คนนี่ คนหนึ่งโกนคนหนึ่งบ่โกนอยู่ <laughs> คักอยู่ได้บ้านเขาเจ้าคักเนาะ โอ้ยตอนนี้เห็นวิวเนาะอยู่หลัง งามงาม จะคืนเท่าไหร่บุ บ่ได้ฮู้ได้นี่ อยู่นี่ดีเนาะมันมาเป็น family แล้วมา มาเช่าเป็นหลังอยู่นะ บ่ฮู้ว่ามันแพงกว่าโรงแรมบ่หรือว่าถูก กว่า เดี๋ยวเราสิถามเขาเจ้าว่าคืนเท่าใดเนาะทุกคนเนาะ คักเด้ บ้านเขาเจ้าคัก เครื่องเราเอาไว้เทิงก่อน ครับพอได้ เดี๋ยวลองออกมาเบิ่งทางนอกนี่เบิ่ง ข้างนอกอันหลัง ที่ว่าพวกเราอยู่หลังเก่าหั่นเนาะ มันเป็นอันนั้นบาส เป็นเดินลิ้นบาส อันนี้บ่มีเนาะเนี่ยส่วนนั้นจะมีพวกเราลิ้นบาสอยู่ หลังนี้ก็มีแต่หม้องนั่งลิ้นนี่บ่มีโต๊ะตั้งเนาะ <coughs> อันนี้มันอาหารเช้าพวกเราเนาะ นี่ ปฏิปเต้ฮะ
แถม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 
<laughs> จำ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 ไอ้เจ้ที่นอนห้องใด
ไอ้นอนของถึงให้หัวนอนเนี่ย
เออแมน
ไอ้นอนก็ของเติมนอนก็เดี๋ยว
ตู้เย็นว่างเลยตัวนี้ บ่มีอันกดน้ำก้อนเนาะตัวนี้ อยู่นี่
โอ้ไปขี่แล้วหาบ้านมันก็บ้าน
มีครบเด้อันนี้ก็คัก
ตี
มักบ้านเขาเจ้าน่ะมีอันนี้ครบเลย จักแม่นหยังต่อหยังเนาะ เครื่องเทศ
นั่งเมืองประตู
เครื่องเครื่องเทศอิหยังคักเลย
นอ
นี่
น
เออบ่มีบ่มีน้ำดื่มกินเนาะอยู่นี่ มีแต่ก๊อกเดียว
ขี้เหนียวไฟฟ้าแต่ว่าใช้บ่ได้ต้องเสียไฟบน
ฮะ
ไฟฟ้า มีแบตต้องเสียแบต กดแล้วก็เปิดตีด
ไฟมันยังบ่มันยังบ่อันนั้นให้นะบ่เปิดเด้เปิดอยู่ลุ่มนี่เด้ เออตัวนี้แอร์ก็เปิดอยู่ลุ่มก็ใครนะ อ่า เจ็ดสิบ โหมดคู่ เนี่ยคู่ออน ตอนแรกเปิดบ่เป็นนะอันนี้มันบ่เป็นเซลเซียสละงงนะทุกคน มันเป็นอันแบบนี้ อันนี้คู่โหมดคู่ แฟน อันนี้ทั้งหน้าบ้านของเรานะทุกคน นี่หน้าบ้าน ต้องใส่ กระดิ่ง ตึ้งดึง ตึ้งดึงต้องใส่คีย์การ์ดเนาะ ต้องใส่อันนั้นคักนะ ไฮเทคดีเนาะบ้านเขาเจ้าเนาะ นี่เป็นหน้าบ้าน
Hello. Good morning.
ฮะ Good morning. It's K nine P Channel นะ ก่อนพวกเขาสิไป หลังเก่าพวกเขาตัวนี้หลังเก่า มี อันนี้หลังใหม่
บ่อยากอยู่หลังเดียวกันสิบเจ็ดคนน่ะ มันสิหลาย
<laughs>
แล้ว
คักอยู่เด้หลังแต่เรื่องเรื่องอยู่หลังเก่าละ หลังเก่ามันคักนะ มันมีมันมีแต่เตียงอะนะในกูด กูด มันมีสองเตียงต้องนอนสี่คนอะนะ สองเตียงนอนสี่คน มีห้องหนึ่งอัน ห้องหนึ่งเป็นอัน มิกกี้เมาส์ เย้โอ้โอ้โอ้โหเดี๋ยวขึ้นไปก่อนนะทุกคนทุกคนอ่ะกบจีมานอนห้องนี้เอานะมันน่าจะนั่นกว่าเพราะว่าเฮาโกนเนาะ <laughs> ย้ายคนอื่นนอนนำบ่ได้นะเฮานอนห้องนี้เอาอันนี้ห้องนี้มัน เจค ทู กับ ที เจม เนาะห้องนอนห้องนี้มาห้องมันจะเป็นของลูก มาเวลมันเป็นของลูกและไอ้เท่จำปาสักแล้วนอนห้องนี้น่าจะนอนกับบิ๊กป้อมเนาะจะนอนกับบิ๊กป้อมอยู่ลุมมันนั่นวีนอนเนาะวีหรือว่าหัวหัววื้อห้องนี้น่าจะเป็นอเล็กกับอันมันไผวะบิ๊กใหญ่ไปนอนห้องนั้นเนาะน่าจะเป็นอเล็กคันบักหยุดอยากนอนอีกอะมานอนนี่เนาะมันเป็นจังซี่ก็ดีคือกันเลยมันง่ายแบบตูดไปนะคือเฮือนหลังเก่ามันเป็นพรมเนาะทุกคนเนาะมันตูดไปมันแบบมันจะอึดอัดแหมเอานอนห้องนี้เหรอเฮ็ดจังใดเลยอ๋อดึงอืมนี่เนาะนี่ก็เป็นไว้เก็บเครื่องเก็บผ้าแพรเก็บนี่โอ้ตัวนี้สร้างไว้นี่ไปคันว่ามีตัวเทิงอีกอะก็ดีเนาะนุ่มดีนุ่มดีเนาะทุกคนนะเพราะว่าห้องเตียงเดียวนี่มันมีแต่ห้องอ่ามีแต่สองห้องตัวนี้ตัวนี้ก็จองเตรียมจองก่อนมันเหลือแต่ตัวนี้เขาน่าจะได้นอนคนเดียวนะนี่ welcome to new house อันนี้มันพวกกันพวกเขาไปออกตลาดเนาะแล้วซื้อมากำลังขนเข้าตู้เย็นเดีย
เอาเข้าตู้เย็นเลย
อืมแม่น
อุ้ยหนาว
อยู่นี่บ่มีกอกน้ำกิน
Welcome to new home everybody.
มีแต่กอกเดียว
กินได้เลยได้
น่าจะบ่มี
หึ
น่าจะบ่มี
อืม
บ่มีบ่มีแนวกรองเลยนี่
เนาะบ่มีน้ำกล่องกินบ่ได้ตัวนี้
บ่มีแนวกรอง
และตู้เย็นก็อันนั้นเนาะตู้เย็นก็มีหมกโมพวกเรากินเครื่องแป้งนอกแป้งนัว
Welcome.
น้ำมันอีหยังพวกเราครบเนาะ
มีน้ำบ้านนะ
เราแต่งกินเองเด้ทุกคนอยากกินหยังก็ไปออกตลาด จะกินอย่างเดียวไปออกตลาดไอ้โสแต่งกิน
นอน นอนนอนเนี่ยโคตรจมเลยนอนเนี่ยโอ้
เมื่อยเพราะว่าสองไอ้น้องพวกโตฮะไอ้คือไอ้คือมาตื่นอะ
ว่าขึ้นไปนอนจมเลยนะแบบเมื่อคืน
นอนหลับดีพอ ดี
X two. X two box. Xbox two.
เออ
Xbox two.
Xbox
Xbox two. Two.
ทู
Xbox.
เออเกม
อ๋อ
G X box.
G X
เออ
<laughs>
G
G Xbox
G X G X box
G X box.
G X G X ทู G Xbox
Xbox two เปลี่ยนชื่อเป็น Xbox two เลย
นี่นั่นสุพรรณวานะกล้องประแดกไอโซ
Are you so sick?
ไม่อย่างนี้
เด้เขาจีน่ะ
สโมวี
เขาจีปาเต้อาหารเช้า
เราซื้อมาให้เหรอเราซื้อให้ป่ะเนี่ย
ฮะ
เราซื้อมาให้
ไปเดือน
เราเดินซื้อมาให้
แมน
โอ้ขอบใจเด้อเด้อเด้อได้กินแล้ว
ก็ยังว่าอาหารเช้าเนี่ยได้กิน
Hey. แซ่บ แซ่บหลาย
แม่นบ่แซ่บหลายบ่
แซ่บหลาย Harmony.
ฮะ
ฮาไม่นี่แซ่บหลาย
แซ่บ Yes.
แซ่บหลาย
Okay.
รออยู่นี่ใช่
บ่บ่เรากินแล้ว
นี่ละอ๋อ
You want more? You want more? <laughs> Cheers cheers มามา
อ่าอันนี้เป็นใช่ไหม
หืม
อันเป็นเวียดนามฟู้ดเนาะ
เออแมนมันก็คล้ายๆข้าวจี่ปาเต้แหละ Cheers cheers
Cheers, cheers.
cheers cheers ขอบใจเด้อไอเดือนขอบใจหลายๆ
Cheers. อ๋อเกี่ยวกับ
แซ่บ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 
แฮมเบอร์เกอร์
เขาฝากข้าวจี่ปาเต้มาแล้วไอเดือน
แฮมเบอร์เกอร์ลาว
ลองแฮมเบอร์เกอร์
ลาวแฮมเบอร์เกอร์ When you come to Laos have a lot in Laos.
เจ้า เจ้าว่าเออ
Oh.
This you know have
in
Oh yeah.
yeah.
Laos in Laos is uh the trash is uh it different tasty
Right.
tasty is different.
Oh.
Spicy in Laos.
Uh, spicy. อันนี้ they put uh bacon and อหย่างก็ยอ
อืม
อือฮึ
ยออืม
เจ๊ก
ตัวแน่น้อย
อันน้อยบ่มีไม่จานอย่าง
G G G X G X box two.
อ๋อ จี เอ็กซ์ บอก
Oh.
ซอส
I'm gonna throw this out.
เอ้ยเดือนซื้อมาให้ขอบใจแล้วนะ
That cake.
หืม
เอ้ยเดือนเอ้ยเดือน
โอ้ขอบใจเด้อเด้
Somebody ate
อ
from like a week ago.
Thank you.
อาหารเช้าพวกเราเอ้ยเดือน
เห็นกินแล้ว
บีก็จับไปละอันหนึ่ง
อืม
อันนั้นเป็นซอสหวาน
เออต้องใส่ตัวนี้สีราสาเออตัวนี้ซอสส้มตัวนี้แซ่บอืมมันจะมีอันนี้นะ
ศรีราชาเดินทางมาจากไทยปะเนี่ย
อ่าเอียงก็เจม
อืม
ยอเนาะแม่นบ่ยอบ่ จาก
Yes, yes.
ภาษาอังกฤษบูเด้อใครวะ
เออนั่นแหละ
Yar Yar.
<laughs> ยอ
No, yar yar.
ทีมึงดูแซ่บไอ้ว่ะ
อืม
รสชาติเออ
อืม ชอบเผ็ด
มันบ่
คือคือเลย
Miss Miss you say Miss.
Take the miss.
ซื้อมาจากอัน
โอ้
มันเย็นแล้วนะมันไม่เจ็บเลยโก
หืม เอาบอกเวฟดิ เอาเข้าเวฟดิ
มาเฮือนหลังนี้มีเว้ย
เวฟออกก็ได้ โอ้แสงมาฟ้างี้เนาะ
มาเฮือนหลังนี้มีโต๊ะ แม่น
เอาท่าอย่าง
เป็นหยังตั้งกล้องเหรอ
แม่
เอาซิซีมึงนะทุกคน
อืมหมูหยองเข้าไปเหรอ
เออหมูหยองใช่หมูหยองแม่นแม่นนี่อยู่อยู่แถวนี้
เอากินบ่เขาหั่นเครื่อง
มันมีหมูหยองเนาะ ไม่เป็นธงนะ
มันกินได้ไม่เดียว
หมูหยองมันมีหมูหยองอยู่นี่
นี่
แต่เย้ต้องใส่หมูหยองหน่อยทุกคนเนาะ
นี่ เดี๋ยวเราต้องมีหมูหยองแล้ว
เออสไตล์ลาวต้องมีหมูหยองนะทุกคน
คือเอาแล้วอย่างว่าปลากัน
รสชาติคือกันบ่
ใส่เจียวใส่อันนี้คืออยู่คือคืออยู่
บ่
นี่คือข้าวจี่บ้านพร้าว
อืมอืม อืมเขาเขาจีปาเต้สไตล์ลาวไม่ใช่
คันใส่คันใส่เนี่ยอย่าคือข้าวจี่บ้านพร้าวเลย
ได้
ทิชชู่
ทิชชู่ทิชชู่ว่ะ
อยู่นอกเด้อ อยู่นอกเด้อ
ใช่
อืมเป็นแก๊สนะ
เออเป็นตาแซ่บไอ้กูดใส่อีกบ่
พลัง
เอาให้ให้จีทูกินก่อน
บ่มักเผ็ด ปานใดคันตำบักหุ่งนี่กินเผ็ดได้อยู่ คันอันอื่นนี่กินเผ็ดบ่ได้
อืม ลองดูเนาะ เก๋หลายปี เก๋หลายปี
อืม
กินยากไว้เอาดัดเขี้ยวนะกัดยาก
อืม
คือคือเขาจีปาเต้ลาวเลยบ่
จี้บ้านพร้าว
อืม ครับ
คือข้าวจี่บ้านพร้าวอ๋อ
บ่
ก็คืออยากออกไปทางข้าวจี่บ้านพร้าวอะไรไป
เอามายองเนสใส่นำ อยู่ลาวเขาเจ้าจะใส่ได้มายองเนส เห็นบางห้านใส่ได้อืมแซ่บได้เอาเอาซอสเผ็ดใส่นะ
อืม ผัก ผักชี
อ๋อผักซีอันอเล็กที่ <laughs> เนี่ย
มา
ผักซีอเล็ก วันนี้อันถือกฎหมายนะทุกคนเนาะ อันนี้บ้องนะนี่ คือมาตุกน้ำดื่ม
ตุกน้ำดื่ม
บ้อง
ตุกน้ำดื่มของไอเล็กสโมก คันทุกอย่างเป็นของไอเล็กสโมกเลย
แปลงร่าง แปลงร่างแปลงร่าง หลายคนเห็นอาจจะเป็นเอ้ากระติกน้ำดื่มงามละ
อืม ไม่ใช่โบแมนนะ
แปลงร่าง
แปลงร่างนี่เอาดูอย่างนี้ นี่ปะ
อืม
นี่ปะดูตัวนี้เลย
ไก่นี่ดูเนี่ย
อ๋ออันนี้ใส่นี่อยู่นี่แม่งโคตรเจ๋งว่ะ <laughs> คักว่ะ
อยู่เมืองที่พัฒนาแล้ว
เอาอันนี้ใส่แม่วี ปาเต้ ปาเต้มันต้องใส่แบบหมูหมูหยอง หมูหยองกับหมูฝอย
หมูหยอง คนไทยหมูหยองคนลาวหมูฝอย
อืม
โอ้ยคนเราคือหลาย
ได้มาแล้วทุกคน
มันไม่ใช่อ่ะ
หืม มัน
มันไม่ใช่
บอสเขากินปาเต้มันต้องใส่เลย ลาวแบบเขาเจ้าอยู่ลาวเขาจะใส่เลย เนาะ ซอสศรีราชา คันมีมักแตงดิบ
อืม
อืมมักแตงมักแตงอ๋อซอยใส่ ครับ แต่บางบางบางห้างจะใส่มักแตงดอง
น้องโม
แตงโม <laughs> คนละแตง อืม
กินโม่ไปหวานเจี๊ยบเลย
อืม ก็แบบ ให้มัน มายองเนสหน่อยหนึ่งก็ดี
สำหรับคลิปนี้หมดส่ำนี้เด้อทุกคน แล้วเจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย